จะรู้ชอบตัวไหน
ชอบหมดเลย
อ่ะเอาดีๆชอบ
ชอบตัวสี สีอะไรนะ สีทอง มีคู่ไหมอ่ะ
แต่มีมีปลาหมดกี่ตัว
แปดตัวค่ะ
แล้วคอยดูนะพรุ่งนี้จะหงายท้องกี่ตัวนะ
ตึงน่าจะแปดตัวนะ
อืมหงายท้องแปดตัวเลยเหรอ
<laughs>
ตายตาย
ตายเบิด มันไม่ตายหรอก อันนี้คือ
มันไม่ตายคือเราต้องทำให้น้ำมันสะอาดตลอดแล้วก็
อันนี้คือชื่อปลาปุ้งปุ้ย
อืมใช่เหมือนนะปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเดี๋ยวตายไปทำปลากระป๋อง
เป่งเป่ง อ่านนะเยอะ F I N A
เอาไปให้ เอาไปให้นานะลุงลุงก็ดู